สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เก๋จะมาทำแซนด์วิชน้ำสลัดโบราณนะคะ พร้อมคำนวณต้นทุนท้ายคลิปค่ะ ส่วนผสมดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกตอกไข่ลงไปในชามผสมเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาล ตีให้เข้ากันเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้ว ใส่เกลือลงไปค่ะ ตีผสมให้เข้ากัน จากนั้นนำส่วนผสมที่ได้ไปตุ๋นในน้ำร้อนนะคะ ระหว่างที่ตุ๋นให้คนตลอดเวลาค่ะ ตุ๋นให้น้ำตาลละลายและไข่สุกค่ะ จะได้เป็นสีเหลืองอ่อนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วยกลงค่ะ พักไว้พอเย็น ตามด้วยน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ น้ำมันถั่วเหลืองเราจะทยอยใส่ค่ะ คนให้เข้ากัน ค่อยๆหยอดลงไปนะคะ พอคนให้เข้ากันแล้ว ก็จะเติมน้ำมันไปทีละนิดทีละหน่อยค่ะ เพื่อให้เขาเข้ากันดี และไม่แยกชั้นนะคะ พอเราใช้น้ำมันไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชูจะใส่สลับกับน้ำมันนะคะ ไม่ใส่ครั้งเดียว อันนี้เก๋จะแยกใส่เป็น4ครั้งค่ะ แต่ในคลิปถ่ายไว้ได้แค่3ครั้งนะคะ จากนั้นก็หยอดน้ำมันทยอยลงไปอีกค่ะ ค่อยๆตีให้เข้ากันนะคะ พอน้ำมันหมดครั้งสุดท้าย เราก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วจะเติมน้ำส้มสายชูช้อนที่2ลงไปค่ะ พอเข้ากันดีแล้วตามด้วยสีเหลืองนะคะ คนให้เขาเข้ากันค่ะ ตีเข้ากันดีแล้ว ใส่น้ำส้มสายชูครั้งสุดท้ายลงไปค่ะ จากนั้นก็คนให้เขาเข้ากัน ถือเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ จากนั้นเราจะไปประกอบร่างของแซนด์วิชโบราณกันค่ะ แซนด์วิช 1 ชิ้น เก๋จะใช้ขนมปัง 2 แผ่นนะคะ นำมาทาน้ำสลัดให้ทั่วเลยค่ะ ทาทั้ง 2 แผ่นเลยนะคะ ใครชอบมากก็ทาเยอะๆให้ฉ่ำไปเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ลดลงได้ค่ะ ตามด้วยโบโลน่านะคะ โบโลน่าจะอบหรือนึ่งก่อนแล้วนำมาซับให้แห้งนะคะ เพื่อเขาจะได้ไม่แฉะค่ะ จากนั้นตัดครึ่งนะคะ แล้วทาด้วยน้ำสลัดอีกค่ะ เราจะทาตรงขอบด้วยนะคะ เพื่อให้เขาดูฉ่ำมากๆค่ะ เรียบร้อยแล้วใส่หมูหยองลงไปค่ะ วางลงไปอย่างนี้เลยนะคะ จากนั้นนำแซนด์วิชมาประกบค่ะ ใส่เพิ่มให้เต็มนะคะ จะได้ดูน่าอร่อย ประกบขนมปังเข้าหากัน แล้วบีบชิดแล้วยกขึ้นอย่างนี้ จะได้แซนด์วิชน่าทานแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนำมาห่อด้วยถุงพลาสติกกันร้อนปกตินะคะ ตัดขอบ ทำการพับลงมา แล้วแปะด้วยสกอตเทปค่ะ ส่วนด้านข้างก็จะม้วนขอบนะคะ และพับด้านล่างขึ้น แปะด้วยสกอตเทปค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ สำหรับ 1 ชิ้นนะคะ หรือเพื่อนๆจะจัดใส่กล่องแบบนี้ ได้ทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ บีบน้ำสลัดราดหน้าลงไปเพื่อให้เขาดูฉ่ำและน่าทานมากขึ้นค่ะ ปิดฝากล่อง แล้วติดสติกเกอร์ให้สวยงามนะคะ แบบนี้ก็ทำขายได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นทุนวัตถุดิบกันนะคะ ในส่วนของน้ำสลัด สูตรนี้ทำได้ทั้งหมด 450 กรัม ต้นทุนที่ 26 บาท 20 สตางค์นะคะ ในส่วนของแซนด์วิช ตัวนี้เก๋คิดต่อชิ้นนะคะ ต้นทุนจะอยู่ที่ 9 บาท 29 สตางค์ค่ะ ส่วนนี้ยังไม่รวมบรรจุภัณฑ์นะคะ สรุปต้นทุนสำหรับแบบชิ้นนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบรวมบรรจุภัณฑ์อยู่ที่ 9 บาท49 สตางค์ค่ะสำหรับต้นทุนแบบกล่อง 3 ชิ้นนะคะ รวมบรรจุภัณฑ์อยู่ที่ 31 บาท37 สตางค์ค่ะสำหรับราคาขายขึ้นอยู่กับเพื่อนๆที่จะตั้งนะคะ เพราะพื้นที่ขายแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ เพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เก๋กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ